คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำมาเพื่อความสนุกสนานและความบันเทิง เด็กน้อยต่ำกว่า 18 ปี ไม่ควรรับชมนะครับน้องๆ โอเคครับ ก็กราบสวัสดีมิตรรักนักปั่นทุกท่านด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง 2morrow นะครับผมก็มาเจอกันอยู่ในช่วงเวลา 6 โมงตรงนั่นเองนะครับ ทุกคนกับเกมค่าย PG นะครับลองมาตะเวนค่าย PG บ้างนะครับ เกมอะไรเนี่ย The Queen นะ The Queen บ้านอะไรสักอย่างอะงานเลี้ยงราชินีอะทุกคนเป็นแบบว่าเจ้าหญิงราชินีอะไรประมาณนี้ <laughs> โอเค ทุนมา 500 นะครับสำหรับรอบนี้นะครับทุกคนเดี๋ยว bet เท่าไหร่ bet 4ซื้อ 300 จัดไปดีครับผมเราเอามา 500 นะ ก็แบ่งๆเนาะไม่ได้ซื้อสักทีเดียวให้หมดเลย 2 4 5 6 อุ้ย scatter เท่าไหร่อ่ะ 6 ตัว 14 หมุนครับ รอบแรกเอาแล้วไง มาอย่างเยอะเดี๋ยวมาดูกันว่าหน้าลายจะเป็นยังไงเนาะ สำหรับเกมนี้แอดเล่นครั้งแรกนะครับของค่าย PG นะแอดหลงเหลืออยู่นะครับตอนแรกคิดว่าเล่นไปหมดแล้ว แต่ก็ยังมีที่ยังไม่เล่นอยู่ <laughs> เช่นเกมนี้ไม่เคยเล่นมาก่อนเลยนะ ก็โหแต่ถ้าเล่นเกมนี้สงสัยจะหิวนะครับทุกคน กับข้าวมาเต็ม <laughs> คูณ5ไป16ครับ แล้วก็ไม่มีเอ้ยมีต่อดีเจแล้วก็ยังไง คิวไม่มาช่องแรกไม่งั้นจะได้เป็นตัว Y แน่ๆเลยถ้าเปลี่ยนเป็นสีจากสีทองนะครับ ตอนนี้เหลือ6หมุนนะทุกคน ตัว A จะเปลี่ยนเป็นอะไรเอ่ย แล้วก็โอ้โห โหวันนี้ฝนตกทั้งวันเลยนะครับทุกคนแบบตกหนักมาก ทำให้แบบว่านอนแล้วไม่อยากลุกไปเลยนะ <laughs> แต่ยังไงต้องลุกนะคนเรายังไงก็ต้องตื่นนะครับ โอเคดอกสุดท้ายได้ Y 2ตัวช่อง2กับ3นะครับจังหวะนี้ตัวเข้าให้192แล้วก็มีต่อครับตัวไปอีกทีแล้วก็ โอ้โหกับข้าวอะไรเมื่อกี้ไม่ยอมมานะครับ super mega ไปที่280นะครับ bet 4ก็ได้กำไรเฉยเลยนะซื้อไป300นิดหน่อยโอเคไปต่อดีครับจังหวะนี้เพิ่ม bet ไปสักหน่อย bet 6 450ลุยครับ ก็ scatter ยังไงเอ่ย5ตัวนะ5ตัวก็12หมุนนะครับ4ตัวก็10หมุนนะเราจะเริ่มอยู่เกมนี้จะเริ่มอยู่ที่10หมุนนะครับเท่าที่ดูนะ เอ้า คนละอันกันเหรอเนี่ยคิดว่าอันเดียวกันโอเค เปลี่ยนเป็นอะไร ตรวบก็ให้โอ้ยไม่มามันเป็นข้าวอะไรวะเนี่ยมองไม่ออกเลย ก็โอ้โห เอาเรื่องอยู่นะเนี่ย scatter แบบ ลงไอ้นี่ดีนะทุกคนก็ ตัว A มา โอเค ลงสวยอยู่นะครับ โอ้โหแต่รอบนี้ คือจะหมด <laughs> จะหมดหมุนแล้วนะ จะหมดหมุนแล้วเหลืออีก3รอบครับ ยังคูณ6อยู่เลยโอ้โหเต็มช่องเลย131ถ้ามี A มาดอกนี้นี่ถือว่า ดีวะดีกว่านี้เยอะเลยก็ไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะครับยังดีที่ได้บ้างเนาะ สวยคูณ7ครับผม84แล้วก็ยังไงต่อ รอบสุดท้ายครับมีมาไหมโอ้ได้ Q Q เปลี่ยนเป็นอะไรอะ Q เปลี่ยนเป็น J J มาครับแล้วก็ Y เอาแล้วไงเชื่อมไหมเอ่ย โอ้โหดอกนี้ มาเฉยเลย96แล้วก็ไม่มีต่อแล้วนะครับทุกคนก็ขาดทุนเฉยเลย คูณได้แค่11ไม่เป็นไรไปต่อครับผมเงินรางวัลรวมไปที่391นะ ซื้อไป450นะครับสำหรับรอบนี้ซื้อซ้ำไปดิครับจังหวะนี้450ไปครับผมลุย อุ้ย ได้5ตัวนะครับ12หมุน โอ้โหสวยอยู่ครับ เก็บคูณไปก่อนนะ โอเค50หุยอ๋อคิดว่าจะเปลี่ยนเป็น Y ไม่ใช่นะมันเป็นช่องอะไรวะตัวใหญ่ๆเมื่อกี้ เหลืออีก5รอบครับ คูณ6 6 6 36โอเคมีคิวต่อดอกนี้8ค่ะเอ้ย4ดิมัน0สตังค์ <laughs> 9แล้วก็ไม่มีโอ้โหทำไมแต่ละรอบ เอาเรื่องจัดเลยนะครับทุกคน รอบสุดท้ายว่ายังไงโอ้โหวายมาเรียงสวยเลย172แล้วก็ต่อด้วยคิวด้วยครับ ลุ้น scatter แถมไปดิแล้วก็ตรวบเขาให้โอ้โห เอาได้ J ต่อนะครับได้ลุ้น scatter ต่อมาดูว่าจะซ้อนหรือเปล่านะครับทุกคน เฮ้ยแต่หรือว่า scatter 3ตัวมันซ้อนอยู่แล้ว โหลุ้นดิลุ้นดิมาหรือเปล่า อึบอึบชึบชึบโชว์โอ้โหไม่มา เงินรางวัลรวมสำหรับดอกนี้ครับ241นะครับรางวัลเมกะนะทุกคนอุ้ย ซ้อนจริงด้วยนะครับทุกคนได้10หมุนนะโอเคไปลุ้นกันต่อ เอาแล้วไง น่าจะมาแล้วแหละทุกคนเอาสวยจัด ตัวแพงหรือเปล่าโอ้ก็พอได้นะครับ300จัดไปต่อครับอีก300แล้วก็จัดต่ออีก4สนุกเลยนะครับแบบนี้เงินรางวัลก้อนโตนะ super mega 859ไม่รู้จะพูดยังไงเลยนะครับทุกคนมีดีเหมือนกันนะครับเนี่ย แต่แนะนำนะครับให้กินข้าวก่อนนะครับหรือหาอะไรกินก่อนเล่นเกมนี้นะครับเพราะว่ากับข้าวหรือว่า <laughs> โอ้โหเป็นรูปซะน่ากินเลยนะทุกคน แอดหิวเลยนะเดี๋ยวจบเกมนี้แอดต้องไปหาอะไรกินก่อนนะแล้วเดี๋ยวเจอกันสักหัวค่ำหรือมืดๆหน่อยแล้วกันนะครับทุกคน อ่ะหนึ่งรอบถือว่าซ้อนฟรีเกมซ้อนแต่ไม่เกลือนะครับพอได้อยู่นะครับเงินรางวัลรวม22การหมุนครั้งนี้นะครับก็จบไปที่ 1,309 บาทนั่นเองนะครับทุกคน อ่ะตอนนี้เป็น 1,300 แล้วก็ไปต่อดีครับรออะไร ได้ต่ออีกเอ้า คิวมาไหม เอ้า จะไปหาอะไรกินดีครับเนี่ยฝนตกด้วยนะ ช่วงนี้ก็ น้ำท่วมแบบครึ่งคันรถอะไรกันอย่างนี้เลยนะแอดเห็นข่าวเห็นอะไรนี่โอ้โห เดินทางไปทำงานลำบากเลยนะ โรงพยาบาลน่าจะ <laughs> นะคนรักษาไปรักษาเยอะนะครับช่วงนี้เนาะ โอเคเจโอ้โหเปลี่ยนอย่างสวยเลยทุกคนถ้าเจมาช่องแรกนี่ได้ Y 3ช่องเลยนะช่อง2 3 4สุดจัดอะ สุดจัดอะ <laughs> ไม่ได้สุดแบบว่ามันเนี่ยมานะทุกคน ไม่ให้อะเหนียวไงเหนียวไง ตอนนี้เราขึ้นมาเป็นเบ็ด10แล้วนะครับทุกคนเดี๋ยวเราจะลองดู ว่าตอนนี้ก็เป็น 1,300 แล้วกำไรอยู่นะทุกคนกำไรอยู่800เดี๋ยวแอดไปต่อแล้วเปิดยังไม่เปิดเทอร์โบเดี๋ยวซื้อ750จัดไปดิ เดี๋ยวค่อยลองเทอร์โบดูนะ ค่อยๆขยับ bet ไปเรื่อยๆนะครับทุกคน แต่ถ้าว่าขยับ bet ไปแล้วมันไม่ให้จริงๆเนี่ยเราดูออกทุกคนเรา trick เล็ก trick สำหรับส่วนตัวแอดเองนะแอดจะสังเกตเฉยๆจากหน้าลายนะครับไม่มีสูตรไม่มีอะไรทั้งนั้นนะ ถ้ามีสูตรต้องไปช่องอื่นเลยครับช่องนี้ไม่มีสูตรมีแต่เทคนิคส่วนตัวล้วนๆแต่ก็ผมเองอันนี้ลองยุทธเดิมโอ้โห122คูณ5ตัวก็ให้35ครับแล้วก็มีต่อหูย 1,400ครับดอกนี้ เฮ้ย เป็นไงดีนะว่ามาต่อทุกคนเขายังอยากจะจ่ายเราอยู่นะครับ เอ้ามาดูดิเอเต็มหน้าอีก210แล้วก็ มันนี่บันเทิงแล้วครับงานนี้ เงินรางวัลก้อนโตไปที่210ครับ อันนี้ไม่ต้องคูณเยอะนะแต่หน้าลายมาเยอะจริงครับทุกคน อะคิวต่อ โอเค ก็เดี๋ยววันพรุ่งนี้แอดมีกิจกรรมมาฝากอีกแล้วนะครับทุกคนตอนนี้แบบกิจกรรมรัวๆเลยกลัว FC จะเหงานะครับนะก็เดี๋ยวจะมีให้ขึ้นให้พรุ่งนี้เลย สำหรับใครที่เกิดเดือนตุลาก็มีเป็น Happy Birthday เดือนตุลานะครับใครที่เกิดภายในเดือนนี้นะ อย่าลืมนะครับติดต่อทางลิงก์ที่แอดขึ้นไว้ได้เลยนะครับผมทางเพจ Facebook นะครับผมเงินรางวัลรวม 2,079 โอ้โห โอ้ my god ได้ถอนได้ค่าข้าวแล้วทุกคนกำลังจะไปหาอะไรกินเลยนะครับ โอเคตอนนี้เป็น 2,600 แล้วเหรอกำไร 2,100 แล้วอะแต่มันมากำลังดีเลยลองเปิดโทโบดูนะเมื่อกี้บอกว่าจะเปิดโทโบเล่นอ่ะเดี๋ยวลอง auto ไปดูนะครับ เปิด turbo auto จะเป็นยังไง อย่าบอกว่า10ดอกไม่เข้าเลยโอเคเข้าสักดอกก็ยังดี ตอนนี้เป็น 2,500 แล้วเพิ่ม bet ซื้อ bet 20เท่าไหร่อ่ะ 1,500 จัดไปดิก็ยังมีกำไรอยู่นะทุกคนอันนี้เราเหมือนเอากำไรมา ลองเสี่ยงเอากำไรต่อนะครับแต่ถ้าไม่ได้เราก็ยังมีอยู่นะทุกคนยังได้กำไรอยู่เลยเราเอามาแค่500เองนะสำหรับรอบนี้ มันจะเป็นไปได้ไหม แตกหมื่นไปเลยไหม โอเค90ครับ แอดเห็น ช่องน้องปันปันเขาเหมือนแตกแกนหรืออะไรสักอย่างนะโอ้โหน่าลองมากเลยทุกคน คือแอดยูทโคตรปังอะ ไม่รู้เขาเล่นยูทไหนนะครับทุกคน คือแอดไม่เคยได้เลยนะแกนแต่ว่าเขาเพิ่งมาเล่นมาได้ไม่กี่เดือนถึงเดือนไหมอะไม่ถึงเดือนด้วยจะเกือบเดือนไหม มานำโด่งมาเลยนะแตกแกนเฉย ไม่เคยได้แกนเคยได้แต่เมเจอร์นะครับทุกคนแล้วก็เป็นตัวถูกนะครับ ค่ายโจ๊กเกอร์ส่วนใหญ่จะแตกนะครับส่วนใหญ่จะไม่มีค่ายอื่นโอเคเงินรางวัลรวมไปที่ 2,259 super mega นะครับผม ตอนนี้เห็นไหมได้เพิ่ม นะจัดไปอีก700เฮ้ย เอ้า ไม่ต้องแตกแกแล้วขอแค่แตกหมื่นไป <laughs> แตกหมื่นนี่แอดบอกเลยว่าวันนี้ไลฟ์เลยนะครับวันนี้ไลฟ์แจกเลยแน่นอน ต้องให้แตกหมื่นนะ แอดว่าจะไลฟ์ทาง YouTube ก่อนนะครับก็หลายคนรอไลฟ์อยู่นะ ถ้าไลฟ์มาเราก็จะพูดคุยกันแบบใกล้ชิดขึ้นแล้วก็ขอเกมอะไรก็จัดให้เดี๋ยวนั้นได้เลยนะครับก็เงินรางวัลรวมนะครับสำหรับรอบนี้ 3,171 นะครับทุกคนพอไหม แอดว่าพอดีกว่าไหม <laughs> โอ้ my god เอามีต่อเฉยเลยอะ ไปต่อครับเอา120ครับ100 120 120 120 บาทนะครับแต่ถ้าว่าเป็นไม้ลด120ระวังตำรวจนะครับผม <laughs> โอเคตอนนี้เป็น 4,200 อ่ะเอาเป็นว่าแอดพอเท่านี้แล้วกันนะครับ 4,000 นี่4,200 นี่กำไรอยู่ประมาณเราเอาทุนมา500นะทุกคนกำไรอยู่ประมาณ 3,700 นะครับผมก็ไม่รู้จะกินอะไรแล้ววันนี้น่าจะต้องแบบเข้าช็อปนะฮะศูนย์อาหารแน่นอนนะครับผมโอเคก็ไม่พูดมากแล้วนะครับตามนี้เลยละกันไม่คิดว่ามันจะมาได้ขนาดนี้นะครับสำหรับเกมนี้เป็นเกมแรกที่แอดเล่นเนาะก็ฝากกดไลค์นะครับกดแชร์กด Subscribe รูดกระดิ่งให้ช่อง 2morrow ด้วยนะครับเพื่อเป็นแรงผลักดันและกำลังใจทำคลิปใหม่ๆแล้วก็กิจกรรมใหม่ๆให้ได้แบบ มีเล่นกันตลอดนะครับทุกคนเนาะโอเคจะได้ไม่ทิ้งกันไปไหนนะ เดี๋ยวเจอกันเกมหน้านะครับเดี๋ยวแอดไปขอไปถอนแล้วหาอะไรกินก่อนแล้วเจอกันสักมืดๆหน่อยเนาะโอเคบายครับผม